สวัสดีครับ DKS Around กับผมเบิร์ดดิสโตชันนะฮะก็กลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการเกมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มีข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับมีข่าวอะไรกันบ้างนะครับไปดูกันเลยครับผม เริ่มที่ข่าวแรกนะครับก็ตามติดกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับความคืบหน้าในการสร้างเกมผีชีวะแบบรีเมคนะครับที่แฟนเกมทั่วโลกรอคอยกันมากที่สุดเกมหนึ่งนะครับอย่าง Resident Evil 2 นะครับที่ทางทีมงาน Capcom ประกาศแล้วว่าจะดำเนินการสร้างแล้วในขณะนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็มีผลกับอีกเกมหนึ่งนะครับที่ทางทีมงาน Invader Games นะครับที่กำลังพัฒนาเกม Resident Evil 2 Reborn แบบ Fan Made นะครับต้องหยุดการพัฒนาในทันทีนะครับเพราะได้รับคำขอร้องจากทาง Capcom นะครับโดยตรงเองเลยแต่ทางทีมงานนะครับก็ได้รับคำเชิญจากทาง Capcom นะครับว่าจะเชิญพวกเขามาเป็นที่ปรึกษานะครับในการพัฒนาโปรเจกต์นี้ไปด้วยกันด้วยนะครับเรียกได้ว่า win-win กันทั้งหมดเลยนะครับทั้งผู้พัฒนาและคนเล่นกันเลยทีเดียวครับผม ข่าวต่อไปนะครับยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะเรียบร้อยนะครับสำหรับรายละเอียดล่าสุดของเกม Mass Effect ภาคใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Andromeda นะครับที่ได้รับการยืนยันจากคริสวินนะครับ Senior Development Director นะครับของภาคนี้ว่าระบบการเล่นและเกมก็จะยังคงมีความคล้ายคลึงกับภาค สาม อยู่เป็นส่วนใหญ่แน่นอนนะครับ ส่วนคำถามที่ว่าจะมีตัวละครจากภาคเก่ามาปรากฏตัวในภาคนี้หรือไม่นั้นคุณคริสก็ยืนยันว่าไม่มีแน่นอนนะครับเพราะดูจะไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่เนื่องจากเป็นคนละจักรวาลนั่นเองนะครับโดยตัวเกม Mass Effect Andromeda นะครับจะวางจำหน่ายในปีหน้านี้อย่างแน่นอนนะครับผม มาที่ข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวที่น่าสนใจมากจากฝั่งญี่ปุ่นนะครับเกี่ยวกับเกม Final Fantasy VII Remake นะครับที่ทุกคนรอคอยกันมานานนะฮะซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับได้มีสื่อจากญี่ปุ่นนะครับได้ลองสุ่มถามแฟนเกม Final Fantasy เจ็ด นะครับเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาอยากได้ในภาค Remake นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับซึ่งผลที่ออกมานะครับก็มีดังต่อไปนี้นะครับ อันดับห้านะครับปรับปรุงเนื้อเรื่องและเพิ่มฉากเกี่ยวกับยัฟฟี่คิซารากินะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สี่นะครับปรับปรุงและแก้ไขฉากจบของเกมให้ละเอียดกว่าเดิมนะครับ สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สามนะครับเสียงพากย์เต็มรูปแบบนะครับ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับที่สองนะครับขอมินิเกมในสวนสนุก Gold Saucer นะครับเพิ่มขึ้นกว่าเดิม ยี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับและอันดับที่หนึ่งที่พวกเขาอยากได้นะครับก็คือเพิ่มตัวเลือกในการชุบชีวิตเอริสนะครับ สามสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับอันดับหนึ่งนะครับเรียกได้ว่านอนมาจริงๆนะฮะเพราะแฟนๆก็อยากให้นางเอกคนนี้นะครับมีบทบาทมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่จะกระทบกับเนื้อเรื่องหลักของเกมนั้นหรือไม่นะครับก็ต้องดูกันอีกทีนะครับส่วนเสียงพากย์ของเกมนั้นก็มีข่าวออกมาแล้วว่าทีมพากย์จากแอนิเมชัน Final Fantasy เจ็ด Advent Children นะครับจะกลับมาให้เสียงแบบครบทีมอีกด้วยนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ มาที่ข่าวปิดท้ายนะครับกับความฉลาดเกินหน้าเกินตาของระบบปฏิบัติการ Windows 10 นะครับที่มีผลต่อเกมในยุคเก่าๆนะครับและเกมเถื่อนทั้งหลายแหล่นะฮะซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ได้ยืนยันจากผู้ใช้หลายรายนะครับที่ลงเกมแบบผิดกฎหมายในเครื่องแล้วเล่นไม่ได้ขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับแถมยังมีปัญหากับเกมที่ใช้ ดี อาร์ เอ็ม อย่าง SecuROM และ StarForce นะครับที่จะเล่นไม่ได้เพราะระบบไม่อนุญาตให้ใช้งานนะครับซึ่งเป็นปัญหาอย่างมากนะครับสำหรับผู้ที่ชอบเล่นเกมเก่าๆจากเว็บไซต์ จี โอ จี ดอท คอม นะครับที่อุดมไปด้วยเกมเก่าๆมากมายนะครับและเกมเมอร์ที่ยังใช้แผ่นเล่นกันอีกด้วยนะครับส่วนทาง Microsoft จะแก้ปัญหาในเรื่องนี้อย่างไรนะครับก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เอาละครับก็หมดแล้วนะฮะสำหรับข่าวสารที่นำมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตได้ในเทปหน้านะครับกับ DKS Around สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รู้หรือไม่กับ DKS Final Fantasy เจ็ด นะครับเป็นเกมที่ใช้ทุนสร้างมากที่สุดในยุคเครื่อง PlayStation นะครับซึ่งก็คือจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านเหรียญนะครับแบ่งออกเป็นทุนสร้างเกมเพียวๆที่ สี่สิบห้า ล้านเหรียญนะครับส่วนอีก หนึ่งร้อย ล้านเหรียญนะครับเป็นค่าการตลาดสำหรับบุกตลาดฝั่งตะวันตกนะครับแล้วก็กลายมาเป็นเกมแนว เจ อาร์ พี จี นะครับที่ประสบความสำเร็จสูงสุดตลอดกาลนะครับบนฝั่งตะวันออกเลยทีเดียว